วัสดีค่ะ ท่านผู้เจริญในธรรมทุกท่าน วันนี้มาสั่งสมสุตตะ พุทธวจนะธรรมวินัยจากพระโอษฐ์ วันนี้ปราณอัญเชิญพระสูตรจากพระไตรปิฎกฉบับหลวงเล่มที่ 19 อามกธัญญเปยยาล ว่าด้วยสัตว์ผู้มีการกระทำต่างๆ กัน ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ฉันนั้นเหมือนกัน สัตว์ผู้งดเว้นจากการรับไร่นาและที่ดินมีน้อย โดยที่แท้ สัตว์ผู้ไม่งดเว้นจากการรับไร่นาและที่ดินมีมากกว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ฉันนั้นเหมือนกัน สัตว์ผู้งดเว้นจากการซื้อและการขายมีน้อย โดยที่แท้ สัตว์ผู้ไม่งดเว้นจากการซื้อและการขายมีมากกว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ฉันนั้นเหมือนกัน สัตว์ผู้งดเว้นจากการประกอบทูตกรรมและการรับใช้มีน้อย โดยที่แท้ สัตว์ผู้ไม่งดเว้นจากการประกอบทูตกรรมและการรับใช้มีมากกว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ฉันนั้นเหมือนกัน สัตว์ผู้งดเว้นจากการโกงด้วยตาชั่ง การโกงด้วยของปลอม และการโกงด้วยเครื่องตวงวัดมีน้อย โดยที่แท้ สัตว์ผู้ไม่งดเว้นจากการโกงด้วยตาชั่ง การโกงด้วยของปลอม และการโกงด้วยเครื่องตวงวัดมีมากกว่า ภิกษุทั้งหลาย ฉันนั้นเหมือนกัน สัตว์ผู้งดเว้นจากการรับสินบน การล่อลวง และการกระทำของปลอมมีน้อย โดยที่แท้ สัตว์ผู้ไม่งดเว้นจากการรับสินบน การล่อลวง และการกระทำของปลอมมีมากกว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ฉันนั้นเหมือนกัน สัตว์ผู้งดเว้นจากการตัด การฆ่า การจองจำ การตีชิง การปล้น และกรรโชกมีน้อย โดยที่แท้ สัตว์ผู้ไม่งดเว้นจากการตัด การฆ่า การจองจำ การตีชิง การปล้น และกรรโชกมีมากกว่า ครั้งนั้นพระผู้มีพระภาคทรงช้อนฝุ่นไว้ในปลายพระนขา แล้วตรัสเรียกภิกษุทั้งหลายมาแล้วตรัสถามว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย เธอทั้งหลายจะสำคัญความข้อนั้นเป็นไฉน ฝุ่นเล็กน้อยที่เราช้อนไว้ในปลายเล็บกับแผ่นดินใหญ่นี้ ไหนจะมากกว่ากัน ภิกษุทั้งหลายกราบทูลว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ แผ่นดินใหญ่นี้แลมากกว่า ฝุ่นเล็กน้อยที่พระผู้มีพระภาคทรงช้อนไว้ที่ปลายพระนขามีประมาณน้อย เมื่อเทียบกับแผ่นดินใหญ่ ฝุ่นเล็กน้อยที่พระผู้มีพระภาคทรงช้อนไว้ที่ปลายพระนขา ย่อมไม่ถึงซึ่งการนับ การเปรียบเทียบ หรือแม้ส่วนเสี้ยว ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ฉันนั้นเหมือนกัน สัตว์ที่จุติในพวกมนุษย์แล้วกลับมาเกิดในพวกมนุษย์มีน้อย โดยที่แท้ สัตว์ที่จุติจากมนุษย์ไปแล้ว กลับไปเกิดในนรกมีมากกว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ฉันนั้นเหมือนกัน สัตว์ที่จุติจากมนุษย์ไปแล้วจะกลับมาเกิดในพวกมนุษย์มีน้อย โดยที่แท้ สัตว์ที่จุติจากมนุษย์ไปแล้ว กลับไปเกิดในกำเนิดเดรัจฉานมีมากกว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ฉันนั้นเหมือนกัน สัตว์ที่จุติจากมนุษย์ไปแล้วจะกลับมาเกิดในพวกเทวดามีน้อย โดยที่แท้ สัตว์ที่จุติจากมนุษย์ไปแล้วกลับไปเกิดในนรกในกำเนิดสัตว์เดรัจฉานในปิติวิสัยมีมากกว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ฉันนั้นเหมือนกัน สัตว์ที่จุติจากเทวดาแล้วจะกลับมาเกิดในเทวดามีน้อย โดยที่แท้ สัตว์ที่จุติจากเทวดาไปแล้ว กลับไปเกิดในนรก ในกำเนิดสัตว์เดรัจฉานในปิติวิสัยมีมากกว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ฉันนั้นเหมือนกัน สัตว์ที่จุติจากเทวดาแล้วจะกลับไปเกิดในพวกมนุษย์มีน้อย โดยที่แท้ สัตว์ที่จุติจากเทวดาไปแล้ว กลับไปเกิดในนรก ในกำเนิดสัตว์เดรัจฉาน ในปิติวิสัยมีมากกว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ฉันนั้นเหมือนกัน สัตว์ที่จุติจากนรกไปแล้วจะกลับไปเกิดในพวกมนุษย์มีน้อย โดยที่แท้ สัตว์ที่จุติจากนรกไปแล้ว กลับไปเกิดในนรก ในกำเนิดสัตว์เดรัจฉาน ในปิติวิสัยมีมากกว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ฉันนั้นเหมือนกัน สัตว์ที่จุติจากนรกไปแล้วจะกลับไปเกิดในพวกเทวดามีน้อย โดยที่แท้ สัตว์ที่จุติจากนรกไปแล้ว กลับไปเกิดในนรก ในกำเนิดสัตว์เดรัจฉาน ในปิติวิสัยมีมากกว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ฉันนั้นเหมือนกัน สัตว์ที่จุติจากกำเนิดสัตว์เดรัจฉานไปแล้ว กลับไปเกิดในพวกมนุษย์มีน้อย โดยที่แท้ สัตว์ที่จุติจากกำเนิดสัตว์เดรัจฉานไปแล้ว กลับไปเกิดในนรก ในกำเนิดสัตว์เดรัจฉาน ในปิติวิสัยมีมากกว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ฉันนั้นเหมือนกัน สัตว์ที่จุติจากกำเนิดสัตว์เดรัจฉานไปแล้ว จะกลับไปเกิดในพวกเทวดามีน้อย โดยที่แท้ สัตว์ที่จุติจากกำเนิดเดรัจฉานไปแล้ว กลับไปเกิดในนรก ในกำเนิดสัตว์เดรัจฉาน ในปิติวิสัยมีมากกว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ฉันนั้นเหมือนกัน สัตว์ที่จุติจากปิติวิสัยไปแล้วจะกลับไปเกิดในพวกมนุษย์มีน้อย โดยที่แท้ สัตว์ที่จุติจากปิติวิสัยไปแล้ว กลับไปเกิดในนรก ในกำเนิดสัตว์เดรัจฉาน ในปิติวิสัยมีมากกว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ฉันนั้นเหมือนกัน สัตว์ที่จุติจากปิติวิสัยไปแล้วจะกลับไปเกิดในพวกเทวดามีน้อย โดยที่แท้ สัตว์ที่จุติจากปิติวิสัยไปแล้วกลับไปเกิดในนรกมีมากกว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ฉันนั้นเหมือนกัน สัตว์ที่จุติจากปิติวิสัยไปแล้วจะกลับไปเกิดในพวกเทวดามีน้อย โดยที่แท้สัตว์ที่จุติจากปิติวิสัยไปแล้วกลับไปเกิดในกำเนิดสัตว์เดรัจฉานมีมากกว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ฉันนั้นเหมือนกัน สัตว์ที่จุติจากปิติวิสัยไปแล้วจะกลับไปเกิดในพวกเทวดามีน้อย โดยที่แท้ สัตว์ที่จุติจากปิติวิสัยไปแล้ว กลับไปเกิดในปิติวิสัยมีมากกว่า ข้อนั้นเพราะเหตุไร เพราะไม่เห็นอริยสัจสี่ อริยสัจสี่เป็นไฉน คือทุกขอริยสัจ ทุกขสมุทยอริยสัจ ทุกขนิโรธอริยสัจ ทุกขนิโรธคามินีปฏิปทาอริยสัจ ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย เพราะฉะนั้นแหละเธอทั้งหลาย พึงกระทำความเพียรเพื่อรู้ตามความเป็นจริงว่า นี้ทุกข์ นี้ทุกขสมุทัย นี้ทุกขนิโรธ นี้ทุกขนิโรธคามินีปฏิปทา พระผู้มีพระภาคได้ตรัสไวยากรณ์ภาษิตนี้จบแล้ว ภิกษุเหล่านั้นชื่นชมยินดีพระภาษิตของพระผู้มีพระภาคฉะนี้แล จบแล้วนะคะ สำหรับพระสูตรต่อไปติดตามรับฟังกันได้ทางช่อง ลมปราณแห่งธรรมค่ะ